เปิดโพสต์สุดท้ายของเจย์ ศุภกาญจน์ก่อนจบชีวิตด้วยตนเอง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวของเจย์ ศุภกาญจน์ ลูกชายของเจี๊ยบกาญจนาพร ที่ทางด้านของเจ อดีตดารานักแสดงชื่อดัง และผู้จัดละครช่อง 7 จบชีวิตภายในบ้านพักแถวพัฒนาการ เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อส่องความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียล อย่าง Instagram และ Facebook พบว่าก่อนเสียชีวิตหนุ่มเจ ได้โพสต์ล่าสุดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2564 เป็นโพสต์เกี่ยวกับโปรโมทร้าน และ Facebook ก็มีความเคลื่อนไหวเดียวกัน แต่โพสต์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมานี้เอง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ